สวัสดีครับ หนุ่มหน้ามนคนบางพานนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนู ผลิตเมนูสู่สายตาประชาชนอีกสักเมนูครับ ไปเยี่ยมชมกันนะครับว่าผมจะทำอะไรออกมาให้ชมกันนะครับ ไปนะครับพร้อมกับการเรียนรู้ของช่องหนุ่มหน้ามนคนบางพานนะครับ ไปชมกันเลย ไป เริ่มจากการเอาขิงมาซอยนะครับ ซอยขิง ใครอยากจะฝึกก็ได้นะครับ ลองทำดูแต่ว่ามีดต้องมีน้ำหนักนะครับ การใช้มีด สำคัญมากครับ ต้องมีน้ำหนัก มีดธรรมดาใช้ไม่ได้นะครับ มีมีด <laughs> เล่มเป็นพันๆนะครับ ไม่ใช่บาทสองบาท ก็ซอยไปตามนี้ครับ มันต้องฝึกนะครับ ใหม่ๆก็ค่อยๆเอาพยายามเบาๆเบาๆซ้อมมีดหนักอ่ะมันจะซอยได้ง่ายครับ แต่มีดตามท้องตลาดทั่วไปใช้ไม่ได้นะครับ ยิ่งมีดบางเท่าไหร่ นิ้วมีสิทธิ์เป็นเดชได้ด้วนเลยนะครับ ไม่ได้เลยอันตรายมากเลย ฟังเสียงเลยจับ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 อันนี้ผมเอากระเทียมมาตีนะครับ ตีกระเทียม ตีกระเทียมลง 3-4 กลีบ ว่าเวลาเราจะผัดก็ต้องใส่กระเทียมครับ ถ้าใส่หัวหอมมันจะเป็นผัดแขก <laughs> ใส่กระเทียมผัดจีน <laughs> ตามนี้นะครับ ก็ ตับสักนิดนึง มีขิงนะครับ มีกระขิง มีกระเทียมนะครับ ขิงกระเทียมสับ หูหนูนะครับ หูหนูหูลิงไม่รู้ นี่เอาต้นหอมมาซอยนะครับ ซอยหั่นเป็นท่อนนะครับ ต้นหอม หั่นเป็นท่อนแล้วแต่นะครับ ก็ อย่าให้มันยาวมากพอดีพอดี เดี๋ยวทิ่มคอหอยทะลุ หั่นพอดีพอดีนะครับ <laughs> ผมก็พูดเรื่อยเปื่อยนะครับ มันไม่มีอะไร ต้นหอมไม่อันตรายถึงขนาดนั้นหรอกครับ พูด เรื่อยๆ หั่นไปตามนั้นนะครับ ดูไปตามคลิปเลย ก็ เป็นเมนูง่ายๆ เพียงแต่ว่าเมนูนี้ตัวนี้ผม ใส่เหล้าจีนเพิ่มนะครับ นี่ก็พวกโคนหอมนะครับ มันใหญ่ๆก็ผ่าซะหน่อย ซอยซะนิดนึง มันก็จะดูดีหน่อย ไม่งั้นเด็กๆมันไม่ค่อยกินนะครับ เขี่ยทิ้งข้างจานหมด
ต้นหอมนะครับ
แล้วผมก็มีพริกขี้หนูสวน
ต้นหอม
เอ้ย พริกจินดา เอ้ย พริกจินดา พริกชี้ฟ้านะครับ เอามาเสริม
ตรงนี้ผมจะใส่พริกนิดหน่อยนะครับ
สีสันหน่อยให้มันมีกลิ่นพริกนิดนึงครับ
เอาสี
ให้
พริกชี้ฟ้าแดง
แค่พอได้กลิ่นนะครับ ก็ผมจะเลาะไส้มันออกนะครับไม่เอาเม็ดไม่เอาอะไรก็จะมาซอย เพื่อจะแต่งบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับไม่ได้ จะเอากลิ่นมันด้วย
เอาไส้มันออก
อันนี้เมนูไม่ได้ตายตัวนะครับผมก็
นี่ครับไส้
ผลิตบ้างเอาของเก่ามาประยุกต์บ้างนะครับก็ดูๆกันไปแต่ว่าก็
ออกเลย นี่เอาแต่ไส้
คนทำกับข้าวนะครับเขาก็จะรู้ว่าอะไรทำยังไงอร่อยอันนี้กลิ่นจะออกมายังไงนะครับ ฝากกับข้าวมันไม่ได้ตายตัว ก็คือจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้เพียงแต่ว่าใส่แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ
ก็จะมาหั่นนะครับหั่นฝอยๆ แบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้เลยไปพักไว้ ก็มาหั่นเห็ดหูหนูนะครับเห็ดหูหนู หูหนู หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ใส่ลงไป เห็ดหูหนูตัดตีนออกซะหน่อยนะครับบางทีมันสกปรก ใส่เยอะๆอร่อยเห็ดชอบ หูหนูหูลิง มีต้นหอมมีพริกชี้ฟ้านะครับ มีขิง มีกระเทียม ขิงกระเทียม โอเค
ตั้งน้ำนะครับตั้งกระทะตั้งน้ำให้ร้อนให้น้ำเริ่มเดือดนะครับ เดือดก็อย่าให้แรงมากนะครับแล้วใส่ปลาไปลวกก่อนนะครับ ผมจะไม่ค่อยฉ่านะครับเมนูพวกนี้ผมผลิตเมนูจะไม่ได้เอาปลาไปฉ่านะบางทีผมก็จะฉ่า จะนี่ไม่นะครับ แบบนี้เลย
ลวกพอประมาณนะครับพอประมาณไฟอ่อนๆอย่าไฟแรงเยอะ
ลวกสักประมาณสัก กะว่าสุกสัก 50% นะครับเดี๋ยวเราเอาไปผัดอีกก็ ทดลองทำกันดูให้ดีนะครับเราระวังไม่งั้นปลาจะเละนะครับต้องเป็นด้วย โอเคนะครับดูตามคลิปแล้วกันครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปผัดอีกทีนึงนะครับ พอเลยแบบนี้พอเลย ตักเลย นี่ผมจะมาเตรียมในส่วนของซอสผัดนะครับ นี่ใส่ซีอิ๊วขาว ประมาณ2ช้อน 2-3 ช้อนโต๊ะ ก็ ซอสปรุงรสนะครับฝาเขียว แต่เป็น1นะครับ เป็น1อันนี้ผมมีน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทราย ใส่ไปเท่านี้ประมาณนี้นะครับ ช้อนครึ่ง ชูรสนิดหน่อยนะครับชูรส อย่าเยอะ ชูรสประมาณนี้ ชูรส อันนี้เป็นน้ำมันหอยครับน้ำมันหอย ใส่ไปช้อนครึ่งนะครับประมาณช้อนครึ่ง คนๆซะหน่อยครับ อันนี้เป็นซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำหวาน แต่ไปช้อนโต๊ะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมใหม่นะครับ อย่างนี้เลย ใส่น้ำมันนะครับ พอประมาณ พอเลย
รอกระทะร้อนนะครับแล้วก็เราก็ ใส่กระเทียมลงไป ผัดนะครับเทียมแล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆก็ ลงไปได้เลยนะครับ ดูตามคลิปนะครับ ก็บางทีผมพากนอกพากใน <laughs> บางทีพากในฟิล์มบางทีก็มาพากข้างนอกนะครับก็ต้องดูตามนั้นเลยกันเพราะว่าไม่งั้นวิดีโอมันยาวครับ เนี่ยครับน้ำมันร้อนได้ที่เลยจะผัดเลยนะครับก็ใส่กระเทียม อย่าไปให้มันร้อนแรงก่อนนะครับน้ำมัน เอาพอดีพอดีไม่งั้นกระเทียมจะไหม้นะครับมันก็หมดกลิ่นหอมคั่วทั้งนี้นะครับเอากลางๆก่อน อันนี้ผมผัดให้ดูแบบบ้านๆนะครับไม่ได้ผัดแบบร้านอาหารนะผัดแบบร้านอาหารก็จะอีกอย่างครับจะเร็วกว่านี้เยอะ ก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยนะครับ เพราะว่าอื่นๆมันสุกเกือบหมดแล้วก็มีผักนู่นนี่นั่นนี่หน่อยก็ ไว้ไปเร่งไฟตอนท้ายนะครับมันก็จะเสร็จพอดี ก็จะสุกพอดีกันนะครับส่วนปลามันสุกอยู่ 40-50% แล้วนะครับ ดูตามคลิปเลยครับนี่ตามนี้เลยนี่ผัดแบบบ้านๆครับผัดให้ดูเฉยๆ
ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะครับเนื้อปลา ใส่ อันนี้ลงไปเลย ซอสที่ผมผสมไว้นะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับ ขิงลงไปเลยนะครับขิง เติมซีอิ๊วขาวลงไปอีกนิดนึงครับ
ที่ผมผัดแบบนี้มีเหตุผลนะครับเพราะปลาผมไม่ได้ทอดถ้าผมผัดแบบจีนเลยผัดแบบเชฟเลยก็ต้องเขย่ากระทะครับถ้าเขย่ากระทะกลัวปลาจะแตกหมดนะครับเพราะว่าไม่ได้ทอดนะครับ ก็เลยผัดแบบบ้านๆแบบง่ายๆให้ดูนะครับ ถ้าจะผัดแบบจีนก็ได้ครับแต่ว่ามันวันนี้แก๊สผมไม่พอ ผมก็เลยผัด
ซีอิ๊วดำอีกหน่อยนึง
ง่ายๆ ขี้เกียจเปลี่ยนถังแก๊สนะครับก็เติมซีอิ๊วดำอะไรได้ปกตินะครับ เอาตามชอบ
นี้เป็นเหล้าจีนนะครับเหล้าจีนผมใส่เหล้าจีนลงไปด้วยนะครับ เหล้าจีนใส่ขอบกระทะนะใส่ตอนไฟแรงนะครับ หอมมากเลย หอมมากเลย โอเคนะครับ โอเคครับเสร็จครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เมนูนี้ผมให้ชื่อว่าอินทรีซ่อนเห็ดในป่าขิงนะครับ เป็นไงครับ หน้าตาน่ากินปะ น่ากินนั้น อร่อยเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ จบคลิปแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนบางพานบ้างนะครับผม โอเคนะครับ เสร็จแล้วรู้เรื่อง กระเบื้องร้าว จบคลิปไปแล้วครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ผมบ้างนะครับ เพื่อผมจะได้ มีกำลังใจได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ จากหนุ่มหน้ามลคนบางพานนะครับ บ๊ายบาย